สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกคือตอนนี้ผมนั่งอยู่ปั๊มน้ำมันนะท่านผู้ชมผมเห็นผู้สาวคนหนึ่งแวบมาโคตรสวยท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะไปแอบถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนะผมจะไปแอบถ่ายแบบไม่ให้เขารู้ตัวว่าผมแอบถ่าย นี่ไงท่านผู้ชมคือผมกำลังแอบถ่ายเขานะเขาไม่รู้หรอกว่าผมแอบถ่ายเขาอยู่ นี่เห็นไหมเขาย่างอยู่เห็นไหมท่านผู้ชม ผมเห็นเขาเมื่อกี้นี้ผมแอบถ่ายเขาอยู่เขาน่าจะไม่รู้นะว่าผมกำลังแอบถ่ายเขา เห็นไหม
เออเบิ่งอันนั้นสมองเขาอยู่ขนาดนี้
นี่ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรอะ
ຊື່ອິງ
ชื่ออิง
ໂດຍ
อิง ชื่ออิง คุณกินอะไรวะทำไมงามแท้ ไม่เสยผมอีก
ເຂົ້າຈ້ຳ ປາແດກ
เขาจะประแดกให้ตายเธอซาร่า นี่ก็คือเพื่อนเขานะขนาดเพื่อนเขาก็ยังงาม คุณนี่ตาถึงนะ
ตาถึงตาไก่เลย
แรงนี้ก่อน
1,500นะท่านผู้ชม
1,500ค่ะ
1,500ว่าไง
ถ้าไปต่างจังหวัดแล้วก็จะ10,000นะครับ ถ้าอยู่ที่ปากเซียกันเองก็1,500ครับ ถ้ามาแถวบ้านผมนี่500
ຖືກໃຈຟຣີ.